ลำคือก็ไปขาดขาดเกินเกินหากอยากได้แต่เงินสาขาปูจังมาประจำมาเงินเด็กกันมามายันสภาทั้งยันเสียเวลาของพวกเจ้าพี่น้องของสั่งก่อบุญเดี๋ยวนี้ฉันเช็ดบุญอยู่อยู่พ่อเฮียงหน้าตาสิ้นทั้งกว่าจะขาดพุ่งความรู้แต่จะอดสะสูงลำไปตุนหูอดอดตาสุไปลำไปตุนพวกพ่อลูกแม่ไปจะถึงหน้าดาควรก็ถึงการจุดแก่ละแพ้เพียงเบาบางเอาแต่ทางผู้ซ้ายเสียผ้าเดินตามทางยังใดก็ตามแล้วขอยังเดี๋ยวอย่ามาทำมาสองงอแงหางแงกับจะนั้นเดเป็นอภัยไว้แค่หลังโอ้ถึงการปาดพระผู้ฟังโดยจะหอยหล่อบาดที่ไปศพหมาเป้านี่ก็เป็นได้แต่ก็ยอมผู้ใดจะหัวทิ้งสากรยอมคุณใดจะหัวทิ้งสากรตอนก็ไปขังนะพระคุณให้ตาตีคนเลยคนคนเลยคนคนเลยคนคนละคนคนนี้เป็นว่าคนคนเหนือจะว่าคนเลยคนเดียวแต่คนนี่แล้วแต่จำเป็นนี่ เออมันเป็นยี่ดีอะบาดาเยอะสร้างเป็นแท้ เอามันจะเป็นหยังก็เป็นด้วย ตะเลิดเปิดเปิงไปทั่วที่ทั่วแล้วปัญญา วาสนาสมบ้านแข่งกันบ่มีได้เห็นว่าคนนี้ให้ย่อโตเกินส่วนสติมองมันแมนบ่เออบักบะเบียบ่รวนสิอมโพนั่งเหงาสติเอาพวกเจ้าต่อเอา อ้าวดีดีดีเดี๋ยวเบิ่งเมียนสันเหลียวเมีย คิดบ่ได้อยู่กับเจ้าของเมียคิดไปเบิ่งตาเมียนงามสันเหลียวอ่ะเอตายเป็นก็เป็นตาตายอยู่คันเฮ็ดดีคักปัญญา <laughs> คันเฮ็ดนั่นข่อยยังสิโอ้ยมันข่อยตายอยู่ข่อยก็สิลูกฟ้อนดอกเว้ย โพดฟ้าประดิษฐ์ประดอยปันของเมืองฟ้าเมืองสวรรค์เราโหลดไว้บาทเนี่ยเอาดี ดีสมฐานะสมเกียรติสมศักดิ์ศรีเออสมผู้คนมีบารมีสมผู้คนมีบุญสมผู้คนเป็นลูกชายเป็นพระเออจงพ่อจงแม่ขึ้นสวรรค์เมื่อเรียกขออนุโมทนานำสุโขสุคนพี่น้องบ้านเฮาก็ดีพี่น้องบ้านตลาดไสยามเว้นนี่มีหมอลำตำนี่แม่นบ่ ลำไปเรื่อยๆ ที่ บ่มีกำหนดเออไปเรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆบาดนี้เดอกเดใจพอหัวตกมือบ้านไกลบ้านไกลบ้านไทยบ้านเล่าวบ้านเขาเจ้าบ้านเขาเหนือได้มาซอยกันบาดเนี่ยมาเต้ามาโฮมเออนี่ละย้ำเบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ยนี่ละย้ำเบิ่งกันย้ำเบิ่งกันมันมีอยู่สามย้ำไปสะดวกเพราะฉะนั้นย้ำหนึ่งได้แก่หยังย้ำสองได้แก่หยังย้ำหนึ่งได้แก่ย้ำเจ็บย้ำเป็นย้ำสองนี่ได้แก่หยังบาดเนี่ยย้ำสองกับย้ำเจ็บย้ำตายไปเสร็จละย้ำสามย้ำเฮ็ดบุญกันว่าเป็นบุญว่าเป็นงานกับอะไรมาก่อกันมาเห็นกันเดียวบาดนี้เฮากับซอยกันเฮ็ดซอยกันทำเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อสุบาทย่างหวางสั่นตัวเนาะเพิ่นว่าเนาะ เออแม่นสิขึ้นขี้สร้างขอไว้กับบ่ฟังว่าจะนั้นอาจารย์ประหยัด ผู้เป็นลูกชาย ผู้เป็นลูกพระ มีความกตัญญูกตเวทีบุพการีชนบุคคลที่หาดีได้ยากเพราะฉะนั้นลูกเต้าก็เลยเกิดเห็นบุญคุณพ่อแม่บุญคุณพ่อแม่ของเฮาเพื่อสร้างไว้สร้างสรรค์พลนาเพิ่นแจกหน้าไว้ให้เฮาเลี้ยวเพิ่นจะแจกทีไว้ให้เฮาเลี้ยวเพิ่นแจกบนใดเนื้อหน้าบนเพิ่นก็แจกอันนี้เป็นของส่วนโตแจกให้แจกหน้าใดแก่หยังเป็นน้องบาดนี้หัวสวนย้อนปาน